อาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองเล่าให้ผมฟังสิ
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับผม
เรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองเล่าสิครับ
นี่มันก็เป็นเดือนมาแล้ว
หลายเดือนแล้ว
ที่ผมนี่ต้องทนทุกข์ทรมานที่ที่แรกที่มันจริง
โอ้ ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผล ผมรู้แล้วอาการของคุณเนี่ยนะมันเหมือนกับอาการแบบว่าผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจแน่นอน
อ้าวไปเข้าได้ไง
ไอ้หนูเผลอแป๊บเดียวมึงเป็นผ้าเบรกแล้วลูก
แม่จ๋า มาพึ่งมาแล้วจ้ะมาพึ่งมาแล้วจ้ะมาพึ่งมาแล้วจ้ะ
ครับพึ่ง นี่ทำไมมันเดินคล่องวะ
พระเพิง
แม่จ๋า
อะไรหรอก
พระพึ่งมาช้าไปไม่กี่วัน พี่เบสเน่าไปแล้วเหรอจ๊ะ
กูยังไม่ตายพระพึง
พี่เบสอย่าหลอกพระพึงเลยจ้ะ
ยังไม่ตาย แค่ป่วยแค่ป่วย นี่ก็ตีบทแตก
พี่เบสต้องหายนะถ้าเกิดว่าพี่เบสหายพี่เบสอยากได้ได้อะไรนะพระพึ่งยอมให้ทุกอย่างเลย
มึงพูดแล้วนะ
นี่พระเพิงถ้าเอ็งอยากให้เบสมันดีขึ้นแล้วก็อยากให้มันหายไหมล่ะ
อยากจ้ะ
หอมแก้มมัน
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
เปลี่ยนเรื่องทำไม
อะไรคือสะกิดให้กูบอกน้องให้หอมแก้มมึง
ชงชง หอมแก้มพ่อด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ย ก็ต้องลูกไปก่อนลูกป่วยอยู่
เออ
เล่นเป็นผัวเมียกันพ่อแทรกมา
ไอ้หนูมาจะได้ดีขึ้นหอมแม่ลูกไป
แม่ทีหลัง
อ๋อโอเค
อ่าเอาเป็นว่า
เอางี้พับพึงเอ็งมีอะไรเอ็งคุยกันเลยลูกมันเรื่องเอ็งสองคนแม่ไม่ยุ่ง
พ่อจ๋าแม่จ๋าคืออย่างนี้จ้ะ หนูโชคดีมากเลยที่หนูหายเข้าไปกรุงเทพอ่ะหนูโชคดีได้ผัวมาคนนึง
นี่บอกว่าจะไปตามหมอมารักษาฉัน แล้วไปได้ผัวมาทำไมทำกับฉันแบบนี้พระพึง
ที่ลูก ผิดที่ลูกเออ ผิดที่ลูก
เขาเป็นมึงไง หวงจัง แต่ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ แต่ฉันรู้ ว่าใจจะมีแต่เขา แต่ฉันขอ ขอแค่ได้ชัก นี่กระซิบกระซิบ กระซิบเออ